สวัสดีฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ ตอบคำถาม สามสิบ นาทีฮะ เย็นวันศุกร์ที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ท่านใดเข้ามาแล้วนะฮะ รบกวนเคาะหัวใจนะฮะ กดติดตามกันหน่อยนะครับผม เคาะหัวใจกดติดตามนะ รบกวนนะฮะ รบกวน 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 ขอบคุณทุกท่านที่กดหัวใจนะ แม่น้องฮานาส่งกุหลาบมาให้ด้วยนะฮะ ทำให้หมอไม่ต้องซื้อกุหลาบให้ตัวเองนะฮะ โอเค ครับ ต้องทำเสียง เอ เอส อาร์ เอ็ม ใช่ไหมนะฮะ ไม่ฮะ เอามาเขียนโน้ตวาดรูปนะ อธิบายเผื่อมีคำถามนะครับ นะท่านใดมีคำถามส่งมาได้เลยนะฮะ โอเค คุณหมอออกรายการกับน้าป่ะครับ ใช่ฮะ คนเดียวกันครับผม อืม คนเดียวกัน แต่ว่าช่วงนี้เราหยุดพักไปก่อน สาม เดือน มีการปรับรูปแบบรายการนิดนึงนะฮะ อืม ท่านใดเข้ามาเจอกันครั้งแรกนะ แนะนำตัวนะ ผมนายแพทย์โอฬาริก มุสิกวงศ์ฮะ เป็นสูตินรีแพทย์ด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์แล้วก็ผ่าตัดผ่านกล้องทางนรีเวชฮะ ก็เป็นหมอสูฮะ ดูแลสุภาพสตรีครับ ถ้าที่เหนือแผลผ่าตัดคลอดมีช้ำๆผ่ามาเก้าเดือนแล้วปกติไหมคะ โห ต้องดูอะว่าคำว่าช้ำของเราเป็นยังไง สีเป็นยังไงนะครับ ความผิดปกติคืออะไร คือแค่ประวัติอย่างเดียวนี่แบบ บอกไม่ได้จริงๆครับ บอกไม่ได้จริงๆนะ ถ้าเอาว่าดีที่สุดนะ ก็คือว่าไปหาคุณหมอท่านที่เราผ่าตัดคลอดด้วยนะครับนะ คุณหมอเขาก็จะรู้ดีที่สุดแหละว่า สีช้ำๆน่ะเป็นอะไรนะครับนะ ชอบรายการนะขอกำลังใจในการสอบครูผู้ช่วยพรุ่งนี้ครับเป็นกำลังใจฮะ ทำให้เต็มที่ฮะ เราเตรียมพร้อมดีที่สุดแล้วฮะทำให้เต็มที่ ขยันในเหตุสันโดษในผลครับอืมไหนขอให้ พรุ่งนี้ตื่นมา สมองปลอดโปร่ง ครับอืมฉะนั้นคืนนี้นอนเร็วๆฮะนะพักผ่อนเร็วๆพรุ่งนี้สมองจะได้ ปลอดโปร่งคิดอะไรก็คิดออกนะครับอืม พูดถึงหมอเล่าให้ฟังงี้ เขามี ข้อมูลชัดเจนนะว่าอดนอนเนี่ยสมองจะไม่ปลอดโปร่งหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ย อ่านอ่านหนังสือเต็มที่แล้วแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ความรู้เต็มที่ ไปสอบจะทำได้นะฮะ ข้อมูลอ่ะสรุปว่าเราก็เชื่อว่า นอนดีกว่าฮะนะสมองให้ปลอดโปร่งนะครับโอเค เอ่อเพิ่งเคยฟังไลฟ์สดนะครับโมขอบคุณมาก อ่ะตัดเข้าโฆษณาฮะตอนนี้อยู่กันประมาณสักสามร้อยห้าสิบแปดท่านนะฮะเป้าหมายของปีนี้นะหมออยากได้หนึ่งล้าน follower ฮะ เพื่อให้ สื่อถึงคนจำนวนมากนะสื่อถึงคนหมู่มากได้ จะถึงหนึ่งล้าน follower ได้อย่างไรบ้างก็รบกวนทุกท่านเนี่ยกดติดตามกันนะฮะกดแชร์ไปให้คนอื่นที่ไม่เคยดูนะครับนะได้ดูนะครับผมโอเค คุมกำเนิดแบบฝังผลเสียอย่างไรบ้าง อันที่พบบ่อยๆนะ ก็คือว่าเนี่ยเลือดออกกระปิดกระปอยฮะอืมนะเลือดออกกระปิดกระปอย น้ำหนักตัวไม่ขึ้นนะน้ำหนักตัวไม่ขึ้น แต่เลือดออกกระปิดกระปอยเนี่ยเป็นเยอะจนบางคนเนี่ยขอมาเปลี่ยนเลยเพราะว่าหมอไม่สามารถ คาดการณ์ได้เลยว่า ลักษณะประจำเดือนของเราจะเป็นยังไงเมื่อฝังยาคุมไปบางคนเมนไม่มานะบางคนก็ออกกระปิดกระปอย นะครับบางคนมาเหมือนเดิมเลยเพราะนั้นบอกไม่ได้เลยนะอืม แต่ว่าข้อดีเนี่ยเอางี้ข้อดีนะคือหนึ่งนะคุมได้นาน ฝังยาคุมแท่งหนึ่งเนี่ยอยู่ได้สามปี สองแท่งอยู่ได้ห้าปีนะฮะ เมื่อเทียบแล้วเนี่ย อ๋อไม่ต้องกินยาไปประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เม็ดนะฮะ ข้อดีนะเนี่ย คุมเกือบร้อยไม่ค่อยลืมเพิ่มน้ำหนักรัก สามถึงห้า ปีมีเมนเมื่อเอาออกคือความสามารถในการตั้งครรภ์กลับมาทันทีเมื่อ เราเอายาฝังคุมกำเนิดออกอันนี้คือประโยชน์เมื่อเปรียบเทียบกับยาฉีดคุมกำเนิดเนี่ย พอฉีดไปปุ๊บบอกไม่ได้เลยฮะว่าเมื่อหยุดฉีดไปแล้วเนี่ย ความสามารถในการตั้งครรภ์จะกลับมาเมื่อไหร่เพราะบางคนเนี่ยอยู่นานฮะเออยาคุมอยู่นานยิ่งเฉพาะ คนตัวผอมๆเนี่ยฉีดเนี่ยอยู่นานเลยกว่าเมนจะกลับมาก็มีรายงานฮะบางทีปีหนึ่งกว่าเมนจะกลับมานะครับ เคเป็น พี ซี โอ เอส บริจาคเลือดประจำเดือนมาปกติแล้วต้องไปหาหมอไหมคะ เป็นคำถามที่ดีนะฮะ พี ซี โอ เอส เป็นโรคเรื้อรังฮะ พี ซี โอ เอส เป็นภาวะเรื้อรัง ย้ำอีกที เพราะฉะนั้นต้องติดตามการรักษาอย่างต่อเนื่องนะครับ จะสามเดือนจะหกเดือนก็ว่ากันอีกที แต่ต้องดูอย่างต่อเนื่อง เพราะว่างี้ พี ซี โอ เอส เนี่ยจะเกิดผลในระยะยาวได้ หลายๆโรค ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไขมันที่ผิดปกตินะครับ ไขข้อผิดปกติ ความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งของเยื่อบุโพรงมดลูกเพิ่มมากขึ้นนะครับ มีความเสี่ยงด้านสุขภาพจิตเพิ่มขึ้น คือสรุปว่า พี ซี โอ เอส ในระยะยาวเกิดได้หลายโรค เพราะฉะนั้นต้องติดตามการรักษาอย่างต่อเนื่องครับโอเค หมอครับ หมอมีคุณพ่อเป็นคุณหมอใช่ไหม ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ โอเค เอายาคุมออกก่อนเวลาเสียประมาณเท่าไหร่คะ โอ้ ไม่ทราบเลยฮะ อาจจะแล้วแต่ที่เนาะ นะครับเนาะ ตัดรังไข่เพราะเป็นซีสต์มีผลต่ออะไรคะ คือตัดไปแล้วใช่ไหมฮะ นะ ก็คือการผ่าตัดเนี่ย หลังจากผ่าตัดไปแน่นอนเราเหลือรังไข่ข้างเดียวก็ท้องยากขึ้นนะครับเนาะ บางคนอาจจะมีภาวะปวดท้องน้อยเรื้อรังก็ได้นะครับ อืม แต่ที่สำคัญที่สุดอะต้องไปดูว่าซีสต์ที่เราผ่าออกเนี่ยเป็นอะไรครับ เป็นซีสต์ชนิดไหน ซีสต์มีหลายแบบ ซีสต์มีหลายชนิดนะครับนะ หมอครับ burn บ่อยๆจะเป็นอะไรไหม ก็โอ ก็เป็นคำถามที่ดีนะ ล่าสุดเนี่ยมีดาราฮอลลีวูดคนหนึ่งเนาะที่เป็นมะเร็งกล่องเสียงครับ เกิดจากเชื้อ เอช พี วี ซึ่งก็เกิดจากรสนิยมนี่แหละนะครับ เทคนิคคือ burn เยอะ burn เยอะ ก็มีโอกาสติดเชื้อ เอช พี วี มากกว่า มากกว่าคนทั่วไปนะครับ ซึ่งเชื้อ เอช พี วี เนี่ยก่อให้เกิดมะเร็งได้หลายตำแหน่งนะ ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งปากมดลูก มะเร็งช่องคลอด มะเร็งปากช่องคลอด มะเร็งทวารหนัก มะเร็งช่องปากและลำคอนะครับ ก็คนนี้ก็เป็นมะเร็งช่องปากและลำคอนะครับ ก็เกิดจากลักษณะพฤติกรรมทางเพศแล้วกันนะครับได้เราถามถึงผลเสียใช่ไหมครับ ก็เนี่ยแหละผลเสียที่เป็นไปได้ หรือบางคนมีภาวะเริม เป็นเริมก็สามารถเกิดได้เช่นเดียวกันนะ อยากถามว่าหนูประจำเดือนมา สิบห้า วัน มาหนึ่งเดือนมาสองครั้งเกิดจากอะไร ต้องไปหาสาเหตุนะ คนที่ประจำเดือนมารอบสั้นๆเกิดได้จากหลายอย่างฮะ อันหนึ่งที่เราพบได้เรื่อยๆคือ เอ่อ ไทรอยด์ที่ผิดปกติครับ อืม ต้องไปดูเนาะเรื่องของไทรอยด์ ซึ่งเมนมาบ่อยๆแล้วจะเกิดปัญหาอะไรคือเมนมาบ่อยๆเลือดเราก็ออกบ่อยฮะก็อาจจะเกิดปัญหาเรื่องของภาวะซีดได้นะ ใช้สเปรย์ยี่สิบวันพักสิบวันแต่ถ้าขณะใช้ไม่ถึงสิบวันประจำเดือนมาก่อนกำหนดควรยังไงครับหมอก็พักไปก่อนฮะคืออย่างนี้ ยี่สิบวันเนี่ยก็เป็น ผลบวกรวมของทั้งเดือนละกันนะฮะปกติเราจะเว้นสิบวันช่วงที่มีประจำเดือนนะสเปรย์ที่ใช้รักษาเรื่องของ เอช พี วี อ่ะนะครับนะหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าสเปรย์คืออะไรคืออย่างนี้ณปัจจุบันเนี่ยเขามีนวัตกรรมใหม่นะสเปรย์ตัวนี้เนี่ยฉีดเข้าไปในช่องคลอดนะครับเนาะ เดือนหนึ่งยี่สิบวันเว้นสิบวันเพื่อเพิ่มโอกาสการหายของเชื้อ เอช พี วี ฮะ ย้ำนะฮะเพิ่มโอกาสการหายของเชื้อ เอช พี วี ถ้าสมมุติว่าคนที่ไม่ได้ใช้โอกาสอาจจะหายเองอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคนที่ใช้เนี่ยเป็น เก้าสิบห้า ก็เพิ่มโอกาสเนาะ หลายๆคนก็เลยเลือกวิธีนี้เพราะว่า ในสมัยก่อนเนี่ยเรา รออย่างเดียวใช้คำนี้รออย่างเดียวดูแลสุขภาพอย่างเดียวพอสุขภาพดีก็ พวกนี้ก็จะหายไปเองได้ก็การกำจัดเชื้อก็จะดีขึ้นนะครับ แต่ณปัจจุบันย้ำทีมีสเปรย์แล้วครับ ตัดเข้าโฆษณาฮะท่านใดยังไม่เคยกดติดตามกันฝากกดติดตามกันหน่อยนะฮะอย่าเป้าหมายของปีนี้นะหนึ่งล้าน follower นะครับนะ แอบดูซิแอบดูซิตอนนี้สิบหกแล้วนะฮะสิบหก follower แต่ตั้งสองร้อยคนนะ น่าจะได้สักยี่สิบ follower นะฮะหมอคิดว่าหลายๆท่านเนี่ยเราเพิ่งเจอกันครั้งแรกนะอืม หมอว่าคุมกำเนิดแบบไหนดีที่สุดปลอดภัยค่ะคืองี้ยาคุมกำเนิดเนี่ยไม่มีดีที่สุดนะมีเหมาะที่สุดสำหรับแต่ละคนย้ำนะฮะเหมาะที่สุดสำหรับแต่ละคน หมอก็จะมีคำกลอนนะฮะที่ท่องไว้นะฮะ เมื่อไหร่มีเซ็กถี่ไหมใช้ก่อนหน้าที่ว่าชอบสอบความจำทำฉุกเฉินเมินโรคติดต่อ แล้วก็ขอราคาอ่ะมีอะไรบ้างนะฮะอันนี้พูดถึงวิธีการเลือกวิธีการคุมกำเนิดนะ เมื่อไหร่มีคือเมื่อไหร่เราจะมีลูกฮะ เมื่อไหร่เราจะมีลูกสมมุติเช่นอีก ห้าปีจะมีลูกเฮ้ยการใส่ห่วงคุมกำเนิดหรือฝังยาคุมเนี่ยที่แบบอยู่ได้ยาวๆเนี่ยก็โอเคนะเพราะว่าอีกนานกว่าจะมีซึ่งก็ไม่ได้เหมาะกับกลุ่มที่อีกสามเดือนจะมีใช่ไหมอีกสามเดือนจะมีอาจจะกินยาคุมกำเนิดก็ได้อาจจะใช้คอนดอมก็ได้เมื่อไหร่มีเซ็กถี่ไหมนะมีเพศสัมพันธ์สม่ำเสมอทีบ่อยขนาดไหนบางคนบอกสามเดือนมาทีหนึ่งหกเดือนมามีกิจกรรมครั้งหนึ่งกินยาคุมทุกวันก็อาจจะไม่ได้เหมาะใช่ไหมครับนะอืมอาจจะใช้ถุงยางอนามัยก็ได้บวกกับยาคุมฉุกเฉินก็ได้นะอืม เมื่อไหร่มีเซ็กทีฟไหมใช้ก่อนหน้าก่อนหน้านี้เคยใช้การคุมกำเนิดแบบไหนมาอืม นะฮะแบบแบบไหนมาแบบคุมฉุกเฉินหลังข้างนอกเนอะ ฝังยาคุมฉีดยาคุมอ่ะประสบการณ์เป็นยังไงนะใช้ก่อนนะ ที่สำคัญที่ว่าชอบฮะใช้แล้วชอบหรือไม่ชอบอย่างไรนะ เพราะว่ายาคุมกำเนิดเนี่ย การคุมกำเนิดไม่ใช่ยาคุมการคุมกำเนิดเนี่ยเขามีประโยชน์อื่นๆที่นอกเหนือจากการคุมกำเนิดด้วยเช่น รักษาสิวได้ รักษาภาวะก่อนมีประจำเดือนได้ภาวะ พี เอ็ม เอส นะภาวะมนุษย์เมนนะปรับประจำเดือนเป็นรอบๆได้ ลดอาการปวดประจำเดือนได้ลดปริมาณเลือดประจำเดือนได้อันนี้คือประโยชน์ที่หลายๆคนชอบนะอืม หรือบางคนบอกว่า ใส่ไปแล้วแบบอยู่ยาวๆไปเลยก็ชอบหนูไม่ต้องกินบ่อยๆเป็นต้นที่ว่าชอบต่อไปสอบความจำคือเป็นคนขี้ลืมหรือเปล่าบางคนเป็นคนขี้ลืมเนาะก็ไม่เหมาะกับพวกยากิน ใช่ไหมเพราะลืมบ่อยๆประสิทธิภาพก็ลดลงนะที่ว่าชอบสอบความจำทำฉุกเฉิน มีเพศสัมพันธ์แบบฉุกเฉินบ่อยหรือเปล่า ถ้าฉุกเฉินบ่อยๆเนี่ยการกินยาคุมกำเนิดฉุกเฉินบ่อยๆก็ไม่ดีนะฮะเพราะว่าจะทำให้ประจำเดือนแบบผิดปกติเลื่อนแบบงงๆแล้วก็จะเพิ่มโอกาสการตั้งครรภ์เหตุผลเพราะว่า ยาคุมฉุกเฉินเนี่ยกลไกการออกฤทธิ์นะเขาคือทำให้การตกไข่ช้า เลื่อนออกไป นะฮะเขาเรียกว่า delay ovulation เลื่อนออกไป ไม่ได้ทำให้ไข่ไม่ตกนะ ย้ำนะฮะไม่ได้ทำให้ไข่ไม่ตกเพราะฉะนั้นไข่เราก็จะตกอยู่ดีฮะแต่ก็จะตก delay ไปแปลว่าถ้าเรามีกิจกรรมนะช่วงนั้นแล้วก็มีโอกาสตั้งครรภ์อีกนะโอเค เอ่อ เดี๋ยวนะ ทำฉุกเฉินเมินโรคติดต่อเรากังวลเรื่องของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์หรือเปล่านะการคุมกำเนิดชนิดเดียวที่ป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้นะคือถุงยางอนามัย นะฮะ ถุงยางอนามัยเนาะโอเค เมินโรคติดต่อแล้วก็ขอราคาฮะมีปัญหาเรื่องของราคามากน้อยขนาดไหนหรือว่าจริงๆแล้วเราใช้สิทธิ์ในการเบิกการคุมกำเนิดได้ นะ โอเคประมาณนี้นะฮะ ตัดเข้าโฆษณาฮะท่านใดยังไม่ได้กดติดตามกันฝากกดติดตามกันด้วยนะฮะ อยู่กันสองร้อยกว่าท่านแล้วนะสองร้อยหกสิบกว่าเอาว่าสักห้าสิบ new follower แล้วกันนะโอเค แล้วก็สำหรับท่านที่เพิ่ง เจอกันครั้งแรกนะสามารถเข้าไปดูนะแล้วก็เลือก ดูแบบ latest ก็ได้นะฮะว่าคลิปที่ทำล่าสุดคืออะไรหรือว่า popular ก็คือว่าอันไหนแบบคนดูเยอะๆมีคลิปแบบสิบสี่ล้านวิวคลิปล้านวิวก็หลายอันคลิปหลายแสนก็หลายอันนะเพราะนั้น ไปดูได้นะไปดูได้นะครับนะ เป็น เอส แอล อี ควรกินยาคุมตัวไหนโหเป็นคำถามที่ดีนะคืออย่างนี้ เอส แอล อี เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะเพิ่มโอกาสการเป็นลิ่มเลือดอุดตันฮะ เพราะฉะนั้นยาคุมกำเนิดที่ไม่แนะนำก็จะเป็นกลุ่มที่มีเอสโตรเจน นะ นั้นถ้าจะกินนะฮะก็ต้องกินยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนเดี่ยว นะครับ ของประเทศไทยตอนนี้หลักๆก็มีอยู่สองยี่ห้ออ่าสองยี่ห้อที่เป็นฮอร์โมนเดี่ยวนะครับนะ คุยกับเภสัชร้านยาได้นะนะครับนะโอเค เดี๋ยวนะ บอกว่าขอซื้อยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนเดี่ยวหรือว่าจริงๆคุยกับ คุณหมอที่ ที่ อยู่ที่โรงพยาบาลอะที่ดู เอส แอล อี เราอะนะครับนะให้ส่งปรึกษาคุณหมอสูนะครับตัวหนึ่งคือโดสไปริโนนสี่มิลลิกรัม นะยี่สิบสี่ สี่ก็คือว่ามีเม็ดที่เป็น ฮอร์โมนอ่ะยี่สิบสี่เม็ดแล้วก็เม็ดแป้งอีกสี่เม็ดนะครับโดสไปริโนนสี่มิลลิกรัมนะฮะอืม เนาะ กับอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะ ก็คือ ลืมชื่อ ลืมชื่อ generic name จำได้แต่ ชื่อยี่ห้อ Desogestrel อ่านะฮะ Desogestrel นะก็มีสองตัวนะฮะ Drospirenone กับ Desogestrel ครับอืม โอเค คุณหมอคะ ปวดหลังช่วงกลางๆฝั่งขวามาสองปี แล้วไปหาหมอเขาทำ ซี ที สแกน บอกว่าทุกอย่างปกติทำไมไม่หายปวด โอ้โหเป็นคำถามที่ดีมากคืองี้ คือสุดท้ายคงต้องวินิจฉัยคือปวดหลังกับปวดท้องน้อยนั่นคนละอันกันเนาะแต่ว่าหลักการคล้ายๆกันหมอจะขออนุญาต เล่าเรื่องของการปวดท้องน้อยแล้วกันซึ่งจะล้อกันได้ คือในการปวดท้องน้อยเนี่ยเรามีอวัยวะหลายหลายส่วนฮะ ไม่ใช่แค่เฉพาะมดลูกบางคนบอกปวดท้องน้อยต้องเป็นโรคทางนรีเวชแน่เลยไม่ใช่นะฮะไม่ใช่เนาะ เอ่อ เรามีทั้งมดลูกฮะเรามีทั้งลำไส้ เรามีทั้งระบบทางเดินปัสสาวะ เรามีกล้ามเนื้อเรามีหลอดเลือดเรามีเส้นประสาทเพราะฉะนั้น เวลาปวดท้องน้อยมาก็ต้องเช็คให้ครบฮะ ว่า ปวดจากอะไรโอเคแน่นอนอาจจะปวดจากทางนรีเวชมากที่สุดสม ถ้าซักประวัติแล้วนะปวดเหมือนกับทางนรีเวชมากที่สุดถ้าเรารักษาแล้วไม่ดีขึ้นฮะก็ต้องส่งต่อไปแผนกอื่น ให้ร่วมรักษาช่วยดูฮะ ว่า เป็นจากสาเหตุอื่นๆหรือเปล่า เพราะว่าบางทีอาการคล้ายคลึงกันนะ อย่างปวดท้องน้อยเนี่ย โรคของทาง ระบบทางเดินอาหารคืออะไรฮะ ก็คือ ไอ บี เอส เนาะ Irritable Bowel Syndrome เป็นต้น นะครับนะ คุณแอนถามว่าไม่ได้ปวดท้องน้อย หมอยกตัวอย่างฮะ หมอยกตัวอย่างว่าตรงปวดหลังเนี่ยก็เหมือนกันฮะ มีได้หลายระบบ หลายอวัยวะฮะ เป็นกล้ามเนื้อก็ได้ บางคนมีที่ไตก็ได้นะฮะ บางคนเป็นที่กระดูกก็ได้นะครับนะ บางทีเป็นที่กล้ามเนื้อแหละ แต่ว่า สาเหตุเกิดจากพฤติกรรมการทำงานเป็นต้นนะ เป็นต้น ถ้าเราไม่ไปรักษาที่ต้นเหตุนะครับ อาการพวกนี้ก็จะไม่ดีขึ้นนะครับเนาะ ประมาณนี้ อาจจะสรุปว่าต้องหาหมอแผนกอื่นเพิ่มเติมฮะ นะ ตัดเข้าโฆษณาฮะ สำหรับท่านที่เพิ่งเจอกันครั้งแรกนะ แนะนำตัวนะ ผมนายแพทย์โอฬาริก มุสิกวงศ์ฮะ เป็นสูตินรีแพทย์ด้าน เวชศาสตร์การเจริญพันธุ์แล้วก็ผ่าตัดผ่านกล้องทางนรีเวชฮะ เป็นหมอสูฮะ ดูแลสุขภาพสตรี ครับ มีสเตตด้วย เดี๋ยวไม่เหมือนหมอจริง นะฮะ นะ โอเค ใช้ฟังครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เนี่ย ครับ คุณประนอมสวัสดีนะฮะ โอเค ฉีดยาคุมแบบสามเดือนมาสิบปีแล้วมีความเสี่ยงอะไรไหม ก็มีฮะ เรื่องของภาวะกระดูกบาง ครับ แล้วไม่แน่ใจนะฉีดมานานเนี่ยน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะ น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นก็เป็นความเสี่ยงแบบหนึ่งนะฮะ นะ โอเค ฝากท้องกับหมอตอนนี้ลูกสิบสองแล้ว <gasps> ดู แก่ไปเลยนะฮะ อืม นะ ตรวจเจอเชื้อ สิบแปด เอช พี วี สิบแปด นะ พี ซี โอ เอส ขอแนวทางการดูแล โอ้โห อันเนี้ยคือถามสั้นแต่ตอบยาวนะ แนวทางการดูแลเนี้ย นะ อ่ะ เอช พี วี นี่ยัง ตอบง่ายหน่อย โปรโตคอลชัดเจนอ่ะ อืม ก็คือ ก็ไปทำ colposcope นะ คุณหมอว่าคุณหมอเขาคงนัดอะดูปากมดลูก ขยายปากมดลูกนะ แล้วก็เอาชิ้นเนื้อไปตรวจนะ ว่าเป็นอันไหน เป็นซินหนึ่ง ซินสอง ซินสาม นะครับ ถ้าเป็นซินหนึ่งก็รอติดตามอาการ ถ้าเป็นซินสอง ซินสาม ก็ทำ LEEP ต่อนะฮะ แล้วผลของ LEEP เป็นยังไงก็ติดตามตามนั้นนะ ส่วน พี ซี โอ เอส ที่หมอว่ายากเนี่ย เพราะว่าภาวะนี้มาได้ หลายอาการ อืม นะฮะ มาด้วยเมนไม่มาก็ได้ มาด้วยฮอร์โมนเพศชายเยอะก็ได้ มาด้วยมีบุตรยากก็ได้ และที่สำคัญ พี ซี โอ เอส มักจะเป็นร่วมกับ โรคอ้วน ก็ต้องไปดูรักษาโรคอ้วนร่วมอีกนะครับนะนี่คือความยากของการดูแลเคส พี ซี โอ เอส นะฮะเอายากจริงๆคือต้องดูเรื้อรังด้วย นะดูระยะยาวเนาะโอเค ปากมดลูกตีบมีแนวทางรักษาไหมมีฮะมีมีครับ สำคัญก็คือว่าปากมดลูกตีบเรามาด้วยอาการอะไรครับประจำเดือนไม่มาปวดท้องประจำเดือน มีบุตรยากนะฮะอืม เนาะ เอ่อหมอสูกับหมอนรีเวชคนเดียวกันไหมประเทศไทยเนี่ย เวลาเราเรียนเนี่ยสามปีแรกเนี่ยเราก็จะเรียนสูตินรีแพทย์อ่าสูตินรีเวชไม่ใช่สูตินรีแพทย์เป็นสูตินรีเวชและหลังจากนั้นเนี่ยประเทศไทยเราก็จะต่อ sub board อีกนะซึ่งจะเรียนไม่เรียนก็แล้วแต่นะฮะแต่ถ้าเรียนเนี่ยของประเทศไทยก็จะมีอีกห้าสาขา เนาะก็คือมะเร็งนรีเวชนะเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์หมอเป็นเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์เนาะ มี เวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์ที่รู้จักในนามหมอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะฮะ เกี่ยวกับยูโรไกเน่ก็คือระบบทางเดินปัสสาวะ นะครับแล้วก็ จะใช้ระบบทางเดินปัสสาวะก็ไม่ถูกอ่ะ ก็จะเป็นของทางนรีเวชโดยตรงนะครับ แล้วก็อันที่สี่ก็คือ sexology ก็คือเรื่องเวชศาสตร์ทางเพศอันนี้ที่มีห้าสาขาหลักๆนั้นหมอสูเอาว่าถ้าในต่างประเทศอ่ะแล้วเมืองไทยก็เริ่มจะเป็นอย่างนั้นส่วนใหญ่เนี่ยก็จะสาย เอ็ม เอฟ เอ็ม เนี่ยเขาก็จะดูทางสูไปเลยดูฝากครรภ์ดูอัลตราซาวด์อย่างละเอียดนะครับที่เหลือจะเป็น จะดูโรคสตรี เป็นหลักๆนะครับนะไม่ได้ดูคนท้องนะครับ และยังรวมไปถึงประเทศไทยยังมีประกาศ ผ่าตัดผ่านกล้องอีกเรียนอีกสองปีนะครับโอ้ก็เรียกได้ว่า ดูกันยาวๆเรียนกันยาวๆนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นกลับมาคนเดียวกันไหมอ่ะถ้าจบสามปีคือจริงอ่ะใช้คำเรียกรวมกันได้หมดอ่ะเออสูตินรีแพทย์นะครับนะแต่พอจบไปแล้วเราจะเน้นทำงานด้านไหนก็อีกเรื่องหนึ่งครับ ผ่าตัดมดลูกเปิดหน้าท้องได้สิบสองวันสามารถนั่งรถส่วนตัวได้ไหมคะ สองถึงสาม ชั่วโมง โอ้บอกยากฮะ บอกยากเพราะงี้ ถนนเป็นยังไงอ่ะนะฮะ สองถึงสาม ชั่วโมงอ่ะนะครับเนาะแล้วก็ผ่าตัดมีภาวะแทรกซ้อนอะไรหรือเปล่านะครับ ผ่าตัดเปิดหน้าท้องแนวตั้งผ่าตัดเปิดหน้าท้องแนวนอนนะครับก็ ผ่าตัดแล้วทำยากทำง่ายนะโอ้ ผ่าตัดนานไหมโอ้ทุกอย่างรวมไปหมดเลยหมอก็เลยไม่กล้าบอกว่านั่ง สองถึงสาม ชั่วโมงได้หรือเปล่านะ ขึ้นกับคนไข้เป็นรายๆไป นะครับนะ โอเคสองทุ่มแล้วปิดคลินิกได้ นะฮะทานข้าวกันโอเคขอบคุณทุกท่านนะที่อยู่ด้วยกันวันนี้ท่านใดมีคำถามยังไม่ได้รับคำตอบนะพิมพ์มาใน inbox ได้นะหมอจะมีทีมงานคอยรวบรวมคำถามไว้ให้ นะครับโอเคแล้วไงพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้การแพทย์แปดนาทีเพราะความรู้นี้อาจเปลี่ยนชีวิตคุณสวัสดีครับบ๊ายบาย